สวัสดีครับ วันนี้เรามาในหัวข้อพลังงานจากร่างกายมนุษย์นะครับ เราไปรู้จักพลังงานจากร่างกายมนุษย์กันเลยครับ พลังงานจากร่างกายมนุษย์นะครับผมคือพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของร่างกาย เช่นการวิ่ง การเดิน การปั่นจักรยาน หรือแม้แต่การเต้นของหัวใจครับ ซึ่งสามารถนำไปเปลี่ยนเป็นพลังงานกลหรือพลังงานไฟฟ้า โดยผ่านอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อในการเก็บและเปลี่ยนแปลงพลังงานครับ ครับ ต่อไปเราไปดูพลังงานที่เกิดจากมนุษย์และสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าได้นะครับผม มีดังนี้ครับ หนึ่ง พลังงานจลน์ครับผม เกิดจากการเคลื่อนไหวของร่างกายครับ เช่นการวิ่ง การเดิน การปั่นจักรยาน และถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ สอง พลังงานความร้อนครับ เกิดจากความร้อนของร่างกายมนุษย์ที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ครับผม ต่อไปเราไปดูตัวอย่างของการนำพลังงานจากร่างกายมนุษย์ไปใช้นะครับผม อย่างเช่นข้อหนึ่งนะครับ เครื่องปั่นไฟฟ้าจักรยานหลายประเทศมากครับผม เช่นเนเธอร์แลนด์ เดนมาร์ก ได้นำจักรยานที่สามารถผลิตไฟฟ้ามาใช้ในการชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น หรือใช้ในยิมที่เปลี่ยนพลังงานจากการปั่นจักรยานมาเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ อย่างข้อสองครับ แผ่นพื้นผลิตพลังงานครับ อย่างเช่นอังกฤษและฝรั่งเศสได้นำเทคโนโลยีนี้ครับผมมาใช้ในการติดตั้งพื้นทางเดินที่สามารถเปลี่ยนจากแรงกดจากการเดินให้เป็นพลังงานไฟฟ้าใช้ในสนามบินสถานที่สาธารณะได้ครับ อย่างข้อสามครับ การใช้ความร้อนจากร่างกายมนุษย์ อย่างเมืองของสวีเดนครับผมนำพลังงานความร้อนจากร่างกายมนุษย์ไปใช้ในสถานีรถไฟใต้ดินครับผม มาใช้ทำระบบความร้อนให้กับอาคารได้อีกด้วยครับผม ครับ อันนี้ก็คือข้อดีของพลังงานจากร่างกายมนุษย์นะครับ ก็คือเป็นพลังงานที่สะอาดครับผม ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมครับผม ลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงครับ สามารถนำมาใช้ในพื้นที่ห่างไกลได้ครับผม ช่วยส่งเสริมสุขภาพ เช่นการใช้พลังงานจากการปั่นจักรยานทำให้คนออกกำลังกายมากขึ้นครับ ครับ แน่นอนมากครับ ถ้ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียจากพลังงานจากร่างกายมนุษย์ครับผม ก็คืออย่างข้อหนึ่งเลยนะครับผม ปริมาณพลังงานที่ผลิตได้ค่อนข้างน้อยครับผม ไม่สามารถใช้แทนพลังงานหลักได้ครับ อย่างข้อสองนะครับ ต้องพึ่งพาการเคลื่อนไหวของมนุษย์ครับ ข้อสามนะครับผม เทคโนโลยียังมีราคาที่สูงครับ อุปกรณ์ที่เก็บเกี่ยวพลังงานจากร่างกายมนุษย์ครับผมยังใช้ต้นทุนที่มีความสูงในการผลิตมากครับ ครับ ผลการสรุปนะครับผม อย่างแน่นอนครับ การนำพลังงานจากร่างกายมนุษย์ครับผม มาใช้เป็นแนวทางที่น่าสนใจมากครับ ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าที่สะอาดและยั่งยืนครับผม แม้ว่าพลังงานนี้ครับจะมีได้ไม่มากนะครับ แต่ไม่ที่ไม่สามารถนำมาผลิตเป็นพลังงานหลักได้ แต่ก็เป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและส่งเสริมความยั่งยืนในอนาคตมากครับ คณะผู้จัดทำ นายนรินทร์ เอนกทรัพย์ หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้า นายธนารินทร์ สายแสน หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์สองสอง รัฐประศาสนศาสตร์ โรงเรียนกฎหมายและการเมืองครับ พวกเรากลุ่มพลังงานจากร่างกายมนุษย์ ขอขอบทุกคนที่รับชมในครั้งนี้มากครับ ขอบคุณครับ